หากคุณกำลังมองหาบ้านจัดสรรในโครงการที่ปลอดภัยและไว้ใจได้ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพในจังหวัดลำพูน แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ วันนี้เชียร์มาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะชีพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะคะ และโครงการวันนี้ที่เราจะพาคุณมารีวิวกันนะคะ ชื่อโครงการว่าศุภาลัย วิลล์ ลำพูนค่ะ เขาตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ และที่นี่ค่ะเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นโครงการเปิดใหม่ด้วยนะคะ ตัวโครงการค่ะครอบคลุมพื้นที่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 55 ไร่ มีแบบบ้านนะคะ ให้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลยนะคะ และตัวบ้านมากับตัว Home Automation นะคะทำให้ชีวิตเรานะคะ ในการอยู่อาศัยเนี่ยทั้งปลอดภัยและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ บ้านวันนี้จะเป็นยังไง เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หากพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ชี้มองว่าโครงการนี้นะคะ เขาให้ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าในโครงการเนี่ยเขาจะติดตั้งกล้อง CCTV ไว้รอบโครงการเลย และการเข้าออกของลูกบ้านของโครงการนี้นะคะ เขาจะมีระบบ LPR ค่ะ จะสแกนป้ายทะเบียนนะคะ โอ้โห ปลอดภัยมากเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกบ้านนะคะ ขับเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้นะคะ และอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการเข้าออกนะคะ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้ชี้อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ เขาจะมีส่วนกลางนะคะ ซึ่งส่วนกลางเนี่ยก็จะมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็สวนส่วนกลางด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกบ้านเนี่ยจ่ายค่าส่วนกลางไปแล้วนะคะ สามารถไปใช้บริการได้เลยนะคะ และสำหรับโครงการนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเขาจะมีแบบบ้านเนี่ยหลากหลายแบบมากเลยนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 7 แบบค่ะ ซึ่งแตกต่างกันนะคะ ในลักษณะที่ว่าจะเป็นบ้าน 3 ห้องนอน 4 ห้องนอนนะคะ บ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกอาศัยนะคะ ตามไลฟ์สไตล์นะคะของเราได้เลย ความแตกต่างของบ้านแต่ละแบบนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ใช้สอยด้วย ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ 126 ไปจนถึง 279 ตารางเมตรค่ะ และบ้านวันนี้ที่ชีเลือกมารีวิวให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะ จะเป็นแบบบ้านแบบ 4 ห้องนอนนะคะ เรียกว่าบ้านสุพัชรินทร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังตัวอย่างหลังนี้กันนะคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้แล้วค่ะ สำหรับแบบบ้านสุพัชรินหลังนี้นะคะ เขาจะเป็นบ้านแฝดค่ะ ที่มีที่ดินเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 38.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 154 ตารางเมตร และมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 2 ที่จอดค่ะ แล้วก็ราคาขายเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 3,870,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนให้ด้วย และเนื่องจากเขาเป็นโครงการเปิดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดมากสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยค่ะ และจะยังแถมแอร์ในห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ให้อีก1ตัวก็หมื่นกว่าบาทเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะฟรีค่าส่วนกลางให้คุณผู้ชมค่ะ ล่วงหน้ามากถึง 5 ปีเลยนะคะ ยาวๆกันแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆอธิบายรายละเอียดกันไปค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ตัวบ้านนะคะ เพิ่มเติมนะคะ มีพื้นที่สนามหญ้าค่ะ ใครที่ชอบปลูกผักสวนครัวนะคะ หรือว่าอยากจะต่อเติมอะไรเพิ่มเติม ฝั่งนี้ทำได้นะคะ เป็นบ้านแฝดที่มีพื้นที่นะคะ แล้วก็มีห้องนอนมากถึง4ห้องนอนเลย และเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมตัวบ้าน ด้านในกันต่อค่ะตามมาเลยค่ะ สำหรับประตูทางเข้าหน้าบ้านของเขานะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ของยี่ห้อวินเซอร์ค่ะ เขาสามารถเปิดออกได้แบบ3พับแบบนี้นะคะ เราสามารถเคลื่อนย้ายของเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ ได้สะดวกเลย และก็ที่สำคัญค่ะทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งมากๆเลย ถ้าเราเปิดแบบนี้นะคะ และตัวกระจกของประตูหน้าต่างนะคะ เขาจะเป็นแบบเขียวตัดแสงค่ะ ก็คือกัน UV ที่จะเข้ามาในตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และสำหรับตัว Smart Home ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว Cube Door Window Sensor ค่ะ ที่ทางโครงการจะแถมมาให้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาอยู่บ้านนะคะ แล้วมีคนบุกรุกค่ะ เปิดประตูหรือว่าหน้าต่างบ้านเรานะคะ มันจะส่งเสียงร้องค่ะ ผ่านไซเรนที่อยู่ด้านนอกบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยก็จะได้ยินหมดเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะ และที่สำคัญเขาจะยังส่งสัญญาณเข้ามาในมือถือให้เราอีกด้วยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่โซนแรกกัน เปิดประตูเข้ามานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ living room นะคะ อันนี้เขาจัดตกแต่งมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะว่าถ้าเราวางโซฟานะคะ โต๊ะหน้าโซฟาประมาณนี้นะคะ เราจะยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ตรงนี้ค่ะสำหรับเดินไปยังโซนอื่นๆนะคะ หรือว่าระยะการมองเห็นของการดูทีวีดูซีรีส์นะคะ ก็ได้กว้างเลย เข้ามาดูด้านในกันอีกนิดนึงค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ นี่เลยเขาจัดวางนะคะ โชว์มาเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร4ที่นั่งนะคะ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ก็ยังมีประตูบานเลื่อนนะคะ เปิดออกไปสามารถรับลมนะคะ หรือว่าถ้าเราต่อเติมอะไรด้านข้างบ้าน แล้วก็สามารถเดินออกไปจากจุดนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมห้องครัวกันต่อนะคะ ทางด้านนี้เลย สำหรับครัวนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีประตูบานเปิดปิดให้นะคะ ซึ่งอันนี้มันดีมากๆเลย เวลาที่เราทำอาหารด้านในนะคะ กลิ่นหรือว่าพวกเสียงหรืออะไรต่างๆนะคะ มันไม่โชยหรือว่าไม่ลอยออกมาจากห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะโชว์มาให้เราดูค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ ตรงนี้ทางโครงการเขาจัดตกแต่งมาให้ชมนะคะ ว่าเราสามารถรังสรรค์ครัวของเราให้สวยแบบนี้ได้นะคะ และก็มาทางด้านนี้กันต่อค่ะ โซนซักล้างค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเขาก็ทำเป็นโซนซักล้างค่ะ ปูกระเบื้องยื่นออกมานะคะ และก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ตัวบ้านตัวอย่างเนี่ยยังไม่ได้ก่อรั้วนะคะ แต่ว่าบ้านขายจริงค่ะ ก็จะมีรั้วอะไรให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในตัวบ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปดูโซนอื่นๆกันต่อค่ะ สำหรับการเดินทางมายังโครงการศุภาลัย วิลล์ ลำพูนนะคะ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เข้าออกก็สะดวกมาก เขาตั้งอยู่บนถนนหลวงหมายเลข 114 ค่ะ อยู่ใกล้กันกับโรงเรียนใบบุญลำพูนเพียง 200 เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปโรงพยาบาลใกล้ๆเนาะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลพรินซ์ลำพูนค่ะ อยู่ห่างออกไปประมาณ 2.1 กิโลเมตร แล้วก็ถ้าจะไปตลาดลำพูนจตุจักรนะคะ หรือว่าจะไปห้างแจ่มฟ้าก็ประมาณ 2.4 กิโลเมตร และก็ถ้าจะไปนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะคะ ก็เพียง 5.9 กิโลเมตรค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันนะคะ ห้องนอนแรกที่อยู่ชั้น 1 ค่ะ ตามมาชมเลยค่ะ อย่างที่ชีบอกเลยนะคะว่าบ้านแฝดนะคะ ที่โครงการนี้นะคะ เขาจะมีห้องนอนไว้ชั้นล่างเนี่ย เราสามารถให้ผู้สูงอายุของเราอยู่ก็ได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย เพราะว่าเดินออกไปนิดเดียวก็เข้าห้องน้ำได้แล้วนะคะ ที่สำคัญเขาจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเนาะให้ลำบากนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกลางของชั้นล่างตรงนี้กัน สำหรับห้องน้ำกลางตรงนี้นะคะ เขาจะใช้สุขภัณฑ์นะคะของคอตโต้ค่ะ และก็ยังติดตั้งนะคะ จุดที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ออกจากห้องนี้แล้วก็ขึ้นบันไดไปชั้น2กันต่อค่ะ สำหรับพื้นชั้น2นะคะ เขาจะปูด้วยลามิเนตให้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ และห้องแรกนะคะ ที่ชีจะพาไปดูก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ตรงนี้ค่ะไปมาชมกันเลยค่ะ สำหรับห้องนอน Master Bedroom นะคะ นี่เลยเขาจะมีพื้นที่นะคะ วางเตียงนะคะ จริงๆเราสามารถมาออกแบบดีไซน์ การจัดวาง layout อะไรห้องของเราเองได้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาโชว์มาให้ดูนะว่าถ้าวางเตียงไว้ตรงนี้นะคะ จะยังมีพื้นที่ข้างๆเตียงค่ะ ที่สามารถวางพวกชุดโซฟาชุดเก้าอี้เล็กๆน่ารักน่ารักตรงนี้ได้นะคะ และทางฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีระเบียงนะคะที่ มันจะเป็นตัวที่ connect กันระหว่างบ้านแฝดอีกหลังนึงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับช่องว่างทำให้เรารู้สึกว่าหัวเตียงเราเนี่ยมันไม่ได้ชนกับบ้านแฝดอีกหลังนึงเลยซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีนี่ค่ะ มี space กั้นอยู่นะ มันก็เลยทำให้มีความ private เนี่ยสูงขึ้นมาเลย สำหรับระเบียงนะคะนี่เลยค่ะ เขาทำยื่นออกมานะคะ ในอนาคตเราอยากจะเอาเก้าอี้ outdoor หรือว่าเอาต้นไม้นะคะ มาปลูกไว้ข้างบนนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ไปดูโซนอื่นๆของห้องนอนห้องนี้กัน และอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะคะว่าเขาจะแถมแอร์ให้ห้องนอนห้องนี้นะคะ 1 ตัวนะคะ และทางฝั่งนี้ค่ะมาชมกันค่ะ จริงๆห้องนอนของเขานะคะกว้างเลย แต่ว่าเขาแบ่งโซนค่ะ ตรงนี้เขาทำเป็นโซน walk-in closet ค่ะท่านผู้ชม นี่เลยเขาก็จะใส่พวกตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ไว้ฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะเหมือนแบบแยกโซน เราแต่งตัวตรงนี้แต่งหน้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกฝุ่นพวกอะไรขุยผ้าอะไรก็ไม่ได้ไปรบกวนการนอนของเรานะคะ และสำหรับบ้าน Smart Home นะคะ ไม่มีตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะที่มันเหมือนโดนัทตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าตัว IR Controller ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถสั่งการนะคะ พวก device หรือว่าพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ ที่ใช้รีโมทนะคะ มา connect กับตัวนี้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แอร์ ทีวีนะคะ เราสามารถสั่งเปิดปิดผ่านมือถือเราได้ค่ะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะคะในห้องนอน master นะคะ ตรงนี้ค่ะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งแยกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ที่เขาใช้นะคะก็จะเป็นของคอตโต้ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องอื่นๆกันต่อค่ะ ตามมาเลย ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นว่ามันยังไม่มีประตูนะคะเดี๋ยวเขาติดตั้งให้แล้วก็เป็นแบบ UPVC ให้ด้วยนะคะ มันจะ connect กันกับห้องนอนห้องข้างๆนะคะ สามารถเปิดประตูเข้ามาห้องนี้ก็ได้นะคะ และเป็นห้องน้ำนะคะที่สามารถแชร์กันกับห้องนอน3ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องถัดไปนะคะ ทะลุมาแบบนี้เลย จริงๆห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอน2นะคะของชั้น2ค่ะ แต่ว่าทางโครงการนะคะเขาจัดห้องมาได้แบบว่าน่ารักมากๆเลย เป็นไอเดียนะคะเผื่อเราจะใช้เป็นห้องทำงานนะคะ ออกกำลังกายฟิตเนสแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีการแต่งกระจกแบบนี้นะคะ เป็นไอเดียค่ะ ห้องเราเนี่ยจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันค่ะ อยู่ทางด้านนี้ ห้องนอนนี้นะคะอาจจะเอาไว้ให้ลูกๆของเราอยู่ก็ได้ค่ะ อันนี้แต่งมานะคะเป็นเตียง3ฟุตครึ่งนะคะ แต่ว่าใส่เตียง5ฟุตก็ได้สบายเหมือนกันค่ะ มีตรงนี้นะคะโต๊ะทำงานของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังมีพื้นที่ที่จะสามารถใส่ได้นะคะ และก็ยังมีโซนที่เรายังไม่ได้พาไปนะคะ ก็คือโซนคลับเฮาส์ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูคลับเฮาส์ของโครงการนี้กันว่า จะเป็นยังไงนะคะ โอเค ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คลับเฮาส์ของโครงการแล้วนะคะ ด้านหลังชี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ และฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ ก็มีขนาดที่แบบใหญ่เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ6คูณ18 เมตรเลยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบ และก็โดยส่วนตัวเนี่ยคือแบบดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ มีคลับเฮาส์แบบเจ๋งๆแบบนี้นะคะ มาเปิดที่ลำพูนนะคะ และค่าส่วนกลางนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 20 บาทต่อตารางวาค่ะ นอกจากสระว่ายน้ำนะคะ เขาก็จะยังมีห้อง fitness room นะคะ ใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถมาใช้ได้นะคะ โดยที่ค่าส่วนกลางเนี่ยเขา cover ทั้งหมดให้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่า CCTV รอบโครงการเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรปภ.นะคะ รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง แล้วก็สระว่ายน้ำฟิตเนสดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ cover ไปหมดแล้วนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณซื้อบ้านกับศุภาลัยนะคะ บริการหลังการขายเนี่ยเขาก็มีพร้อมค่ะ ก็คือเขาจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอปสบายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรึกษาหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ สามารถ contact โครงการได้ที่แอปนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับการเดินทางจากตรงนี้นะคะ ไปเชียงใหม่ค่ะ ก็จริงๆ วิ่งเส้นซุปเปอร์นะคะ ใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้นนะคะ เรียกว่าแบบใกล้ๆกันเลยนะ เมืองพี่เมืองน้องนะคะ